มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดขนมเส้นครับ ซาวน้ำปลาร้านะครับ มาเบิ่งวัตถุดิบหลักๆของเฮากันเลยครับ เป็นขนมจีนแห้งนะครับ ที่ผมเอาไปแช่น้ำร้อนมาแล้วครับ ประมาณ 3-5 นาที แล้วก็ผักบุ้งนะครับ มาเทลงไปเลยครับ เฮาสิใส่ผงชูรสครับ ประมาณสัก ตีไว้ประมาณสักครึ่งช้อนนะครับ น้ำปลาร้า 2 ช้อนครับ ไปอีกช้อนหนึ่งเนาะ อ๋อ คลุกให้มันเข้ากันนะครับ นี่ ช้อนส้อมสองอันนะครับ คลุกให้เข้ากัน เฮ็ดกินง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิมาซิมเบิ่งนะครับ บาดนี้ ว่ารสชาติใส่ได้นะครับ พอดีเลยครับ